สวัสดีครับ ในส่วนของหัวข้อนี้นะครับ คู่มือการใช้งานระบบ Krungthai Corporate Online สำหรับผู้ใช้งานสำหรับหน่วยงานกรมที่ดิน อันนี้ก็จะแนะนำในส่วนของผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานในที่นี้ก็คือเมื่อเรามีการรูดผ่านเครื่อง EDC ของธนาคารกรุงไทย เราจะมาดูข้อมูลการรับชำระดูเงินเข้าบัญชี เราก็จะมาดูผ่านระบบ Krungthai Corporate Online สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับ อย่างแรกก็คือ Company ID Company ID ก็คือรหัสหน่วยงาน จะได้รับแจ้งจากทางอีเมลของผู้ประสานงานของแต่ละหน่วยงานที่ระบุไว้ในใบสมัคร แต่ถ้าไม่ทราบก็คือสอบถามจากกรมที่ดินส่วนกลาง User Password ของผู้ใช้งานเนี่ยจะได้รับจากอีเมลตามที่ระบุข้อมูลตามที่สร้าง User ว่า User ท่านนี้เนี่ยระบุอีเมลที่สร้างไว้เป็นอีเมลอะไร ซึ่งคนที่เป็นแอดมินก็จะอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัด จะเป็นคนสร้าง User ผู้ใช้งานให้ท่าน แต่ละหน่วยงานเนี่ยก็ต้องแจ้งสำนักงานที่ดินจังหวัดด้วยนะครับ ว่าจะต้องการสร้าง User Password โดยเป็น User ท่านไหน เบอร์มือถืออีเมลอะไรนะครับ แอดมินที่จังหวัดก็จะได้สร้างได้ถูก หัวข้อที่บรรยายนะครับ หัวข้อที่ 1 คำแนะนำก่อนการเข้าใช้งานระบบ Krungthai Corporate Online หัวข้อที่ 2 การเรียกดูการเคลื่อนไหวทางบัญชี Account Info หัวข้อที่ 3 การเรียกดูรายการรับชำระผ่านเครื่อง EDC ระหว่างวัน หัวข้อที่ 4 การเรียกดูรายงานรับชำระผ่านเครื่อง EDC ย้อนหลัง หัวข้อที่ 5 การออกรหัสผ่านใหม่ด้วยตัวเอง หัวข้อที่ 6 ช่องทางติดต่อธนาคาร หัวข้อที่ 1 คำแนะนำก่อนการใช้งานระบบ Krungthai Corporate Online วิธีการเข้าใช้งานระบบ Krungthai Corporate Online จะมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 เราจะเข้าผ่าน www.krungthai.com คลิกที่รูปกระเป๋านะครับที่อยู่ทางขอบหน้าจอด้านขวา เมื่อเอาเมาส์วางตรงรูปกระเป๋า 1 ครั้งนะครับ จะมีเมนูขึ้นมาเลือก Krungthai Corporate Online อีกครั้งหนึ่ง แนะนำว่าเข้าผ่านเว็บไซต์ผ่าน Google Chrome เวอร์ชัน30 ขึ้นไป ถัดมานะครับ วิธีที่ 2 เราก็เข้าที่ www.krungthai.com เช่นเดียวกัน แล้วเลื่อนลงมาหน้าจอด้านล่าง เลือกหัวข้อบริการออนไลน์ คลิกตรงหัวข้อบริการออนไลน์ ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาใหม่ ให้คลิกหัวข้อ Krungthai Corporate Online อีกครั้งหนึ่ง จะเข้ามาในส่วนของบริการ Krungthai Corporate Online ให้เลือก Krungthai Corporate Online รูปแบบใหม่ กรอก Company ID ของแต่ละหน่วยงาน User ID นะครับเขาเป็นผู้ใช้งาน ก็จะเป็น User ID ที่ตั้งไว้ ในตัวอย่างก็จะเป็น Maker 1 ถ้าแอดมินคุณสร้างเป็น Maker 1 คุณก็จะได้เป็นแอดมิน1ในอีเมล ส่วน Password นะครับ ครั้งแรก User ผู้ใช้งานจะได้รับ User Password จากในอีเมล ก็เอา Password ที่ได้จากอีเมลเนี่ย ถ้ามีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ยก็คือกรอกตามนั้น แล้วก็กดปุ่ม Login เมื่อกดปุ่ม Login นะครับ ครั้งแรกที่เข้าสู่ระบบ ระบบจะบังคับให้เปลี่ยนรหัสผ่านช่อง Current Password ให้กรอก Password ที่ได้รับจากอีเมล ไม่ว่าจะเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต้องกรอกตามนั้น ส่วนช่อง New Password กับ Confirm Password จะต้องตั้ง Password ใหม่ โดย Password ใหม่เนี่ยประกอบด้วยภาษาอังกฤษ แนะนำว่าเป็นตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็มีตัวเลข แล้วก็มีอักขระพิเศษ ตามตัวอย่างที่ให้ไว้ในหน้าจอด้านล่าง ว่าอักขระพิเศษตัวไหนใช้ได้บ้าง รวมกันแล้ว Password มีความยาวตั้งแต่ 8 หลักไม่เกิน 20 ตัวอักษร เมื่อใส่เสร็จ ตั้งเสร็จจด Password เก็บไว้ แล้วค่อยกดปุ่ม Confirm Password เมื่อกดปุ่ม Confirm Password ถ้าเปลี่ยน Password เรียบร้อย จะมีหน้าจอ Pop up เล็กๆ ขึ้นมา ว่า Password ของคุณได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มโอเค ข้อควรทราบเกี่ยวกับการเข้าใช้งาน ในกรณีที่กรอก Company ID ถูกกรอก User ID ถูกแต่กรอก Password ผิดติดต่อกัน 3 ครั้ง User จะถูกล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ หรือถ้าเราลืม Password เราสามารถออกรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งจะอยู่ในหัวข้อด้านหลัง เมื่อล็อกอินเข้าได้ หน้าจอในการล็อกอินเข้าไปเนี่ย ครั้งแรกคุณจะเห็นองค์ประกอบของหน้าจอดังต่อไปนี้ มุมขวามือบนจะมีปุ่ม Log Out เมื่อไม่ต้องการใช้งานให้กดปุ่ม Log Out ทุกครั้ง ถัดมาข้อมูล User ผู้ใช้งาน คุณจะเห็นในตัวอย่างจะเป็น User Single 1 พร้อม Company ID แล้วก็ชื่อผู้ใช้งาน ถัดมาจะเป็น Manage Favorite ก็คือจะเพิ่มลดปุ่มลัดในส่วนของการเข้าใช้งานเป็นปุ่มๆ คลิกตรงรูปคน ถ้าในกรณีต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ สี่เหลี่ยมสีขาวด้านซ้ายก็คือปุ่มเมนูในการเลือกหัวข้อเมนูการใช้งานทั้งหมด เมนู Home ก็คือคลิกเข้าไปสู่หน้าจอหลัก เมนู Inbox ก็คือเมนูที่เป็นรายการที่รอตรวจสอบ ซึ่งอันนี้เราไม่น่าจะมีอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้ทำรายการโอนเงิน หัวข้อที่ 2 การเรียกดูรายการเคลื่อนไหวทางบัญชี เมื่อมีเงินเข้าในบัญชีหรืออยากจะตรวจสอบยอดในบัญชี User Maker สามารถเข้ามาตรวจสอบได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Account Summary หน้าจอจะปรากฏเลขที่บัญชีที่คุณสมัครเอาไว้ ในตัวอย่าง มีอยู่ 1 บัญชี แสดงว่าสมัครบัญชีไว้แค่ 1 บัญชีในระบบ Krungthai Corporate Online อยากดูบัญชีไหน เอาเมาส์คลิกที่บัญชีนั้น หน้าจอจะปรากฏรายละเอียดของข้อมูลขึ้นมา เราสามารถเลือกช่วงวันในการดูข้อมูล Statement ถ้าอยากจะดูช่วงวันนะครับ ตรง Transaction Date From ก็คือสามารถคลิกเลือกปฏิทินด้านหลัง เพื่อจิ้มวันหรือเลือกวันจากวันไหนถึงวันไหน ซึ่งข้อมูลที่เราจะเรียกดูเนี่ย เรียกดูย้อนหลังได้ 90 วัน แต่เรียกดูได้ช่วงละ 30 วัน หรือจะเรียกดูตาม specific period ถ้าไม่ดูจากช่วงวันก็เลือกจาก specific period ซึ่งจะมีหัวข้อให้เลือกเป็นรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน เมื่อเลือกเงื่อนไขในส่วนของช่วงวันที่ต้องการจะดูเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม View เพื่อแสดงข้อมูลในส่วนของรายการเคลื่อนไหวทางบัญชี ในช่วงวันที่เราต้องการจะดู หรือสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดออกมาเป็นในรูปแบบไฟล์ Excel หรือไฟล์ Word ได้ ถ้ากดปุ่ม View รายการเคลื่อนไหวทางบัญชีจะปรากฏอยู่ด้านจอด้านล่าง แนะนำว่าให้กดปุ่ม View ทุกครั้ง เพื่อดูข้อมูลก่อนว่ามีรายการเคลื่อนไหวทางบัญชีหรือเปล่า หลังจากนั้นถ้าต้องการจะดาวน์โหลดให้กดปุ่มดาวน์โหลด ซึ่งการดาวน์โหลดจะมีให้เลือกอยู่รูปแบบไฟล์อยู่ 2 แบบ ไฟล์ Excel กับไฟล์ Word นะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือกเป็นไฟล์ Excel แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด ถัดมาหัวข้อที่ 3 การเรียกดูข้อมูลรายการชำระผ่านเครื่อง EDC ระหว่างวัน เราจะเข้าด้วยเมนู แล้วก็คลิกเมนู EDC Receivable Online เมนู EDC Receivable Online อย่างแรกให้ระบุ Company Code ก็คือหมายเลขเครื่องรูดบัตร ช่วงวัน อย่างที่ 2 ก็คือช่วงวันที่เราต้องการเรียกดูข้อมูล สามารถเรียกดูได้ 30 วัน โดยจิ้มเลือกตรงปฏิทิน ส่วน Status ของรายการให้เลือกเป็น All ช่องถัดมา Card Type จะมีให้เลือกอยู่ 4 ตัว ถ้าเป็น EDC KTB เป็นหัวข้อในส่วนของการชำระที่เครื่อง EDC ด้วยบัตรกรุงไทย ถ้าเลือก Card Type เป็น EDC Other ก็คือชำระด้วยบัตรแต่เป็นบัตรต่างธนาคาร แต่ถ้าเป็น QR Code ชำระผ่าน QR Code จะเป็น QRC และค่าชำระผ่านด้วยแอปกรุงไทย ก็จะเป็น QRC KTB ค่าชำระผ่าน QR Code ต่างธนาคาร คือเป็น QR Code ก็จริง แต่ใช้แอปมือถือต่างธนาคารชำระก็จะเป็น QRC Other ส่วน Summary Type เลือกได้ 2 แบบ No Knock กับ Unknock ให้เข้าใจเขาว่า Knock ก็คือรายการที่เป็นสุทธิแล้ว หักรายการยกเลิกออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้า Unknock ก็คือให้แสดงรายการทุกรายการที่มีการทำรายการไม่ว่าจะรูดและยกเลิก Unknock จะโชว์ทุกรายการ NOC จะโชว์รายการสุทธิและที่หักรายการยกเลิก แล้วกดปุ่ม Search เมื่อกดปุ่ม Search รายละเอียดของรายการก็จะปรากฏขึ้น ในส่วนของรายการที่เป็น NOC ก็จะไม่มีรายการยกเลิกปรากฏดังตัวอย่างในหน้าจอ แต่ถ้าเป็นรายการ Unlock ก็จะมีรายการยกเลิกปรากฏด้วย จะเห็นทุกรายการ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของรายการนะครับค่า card type เป็นกรุงไทย แล้วก็จะมีจะเป็น Channel ว่าเป็น EDC หรือ QRC ก็คือ QR code นะครับ ดังตัวอย่างที่เห็นในหน้าจอ Status Code เมื่อเวลาเรารูดบัตร ระหว่างวันเวลาเรารูดบัตรถ้าเราอยากจะดูรายการ เราจะเห็นรายการเหล่านี้เป็นรายการ waiting ก็คือรายการเนี่ยมีการชำระและอยู่ระหว่างรอ settlement ถ้าสถานะของรายการเป็น cancel ก็คือมีการยกเลิกรายการตัวนี้ออก แต่ถ้าในกรณีที่มีการกดโอนยอดและหรือสรุปยอดและสถานะของรายการนั้นเนี่ยจะขึ้นเป็น settle ก็คืออยู่ระหว่างรอโอนเงินเข้าบัญชีก็คือสรุปยอดที่เครื่อง EDC และรอแบงก์โอนเงินเข้าตอนสิ้นวัน ค่า success รายการนี้มีการโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็น fail จะเป็นรายการที่ไม่สามารถโอนเข้าบัญชีได้ อันนี้ก็ติดต่อธนาคารได้ การเรียกดูรายการรับชำระผ่านเครื่อง EDC ย้อนหลัง อันนี้ก็คือจะเรียกดูเป็นรายงาน PDF ไฟล์นะครับ ถ้าอยากจะได้เป็นรายงาน PDF ก็จะเข้าที่เมนู เลือกเมนู EDC Receivable นะครับ คลิกที่เมนู คลิกที่เมนู EDC Receivable แล้วก็คลิกที่เมนูดาวน์โหลด แล้วก็เลือกช่วงวันที่ต้องการดูข้อมูล วันที่ที่ต้องการจะดูข้อมูลก็คือถ้าเราต้องการดูวันไหนก็คือให้บวก 1 ไป แล้วกดปุ่ม Search อันนี้สามารถเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้ 3 เดือน พอกดปุ่ม Search เสร็จปุ๊บ 1 วันจะเห็น 2 บรรทัด 1 วันนะครับ จะเห็น 2 บรรทัด เราจะติ๊กถูกเฉพาะหัวข้อที่เป็น Report Daily Payment Report DOL อันนี้จะเป็นรายงานที่เป็น PDF ไฟล์ ติ๊กถูกด้านหน้า แล้วกดปุ่มดาวน์โหลด อันนี้ตัวอย่าง text file อันนี้เราไม่ได้ใช้ ถัดมาเป็นตัว PDF ไฟล์ ตัวอย่างรายงาน PDF ไฟล์ก็จะเห็นเป็นรายการที่มีการชำระเป็นแต่ละรายการให้เราเห็นก็สามารถเอา PDF ตัวนี้มาชนยอดกับ Statement ได้ ว่าตรงกันไหม หัวข้อที่ 5 การออกรหัสผ่านใหม่ด้วยตัวเอง ในกรณีที่เราใส่ password ผิดติดต่อกันครบ 3 ครั้ง หรือจำรหัสผ่านไม่ได้ User เข้าไปที่หน้าจอ Login ใต้ปุ่ม Login จะมีคำว่าลืมรหัสผ่าน ให้กดปุ่มคำว่าลืมรหัสผ่าน แล้วก็กรอก Company ID แล้วก็ User ID ที่จะต้องการออกรหัสผ่านใหม่ แล้วก็กดปุ่ม Reset ซึ่ง User ที่จะต้องการ Reset รหัสผ่านใหม่ เบอร์มือถือกับอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ จะต้องเป็นปัจจุบันใช้งานได้ ถ้าใช้งานไม่ได้ ต้องแจ้งแอดมิน 1 เพื่อให้แก้ไขเบอร์มือถือกับอีเมล และแอดมิน 2 ไป approve ก่อน User Maker 1 หรือ User ผู้ใช้งาน ถึงจะมาออกรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยตัวเอง กดปุ่ม Reset Password ระบบจะมีขึ้นมาว่าต้องการยืนยันเปลี่ยนรหัสผ่านหรือเปล่า ถ้าต้องการยืนยันตอบ yes เสร็จแล้วก็จะมีข้อความแจ้งมาว่า ระบบของธนาคาร มีส่งอีเมลฉบับที่ 1 ไปยืนยันตัวตนไปที่อีเมลไหน ก็กดปุ่มโอเคเพื่อรับทราบ เปิดอีเมลฉบับที่ 1 ในอีเมลของ User ท่านนั้น คลิกลิงก์ข้อความจะมีแจ้งว่าส่งไปที่มือถือไหนด้วย คลิกลิงก์ข้อความเสร็จปุ๊บ จะมีหน้าจอในส่วนของให้ใส่หมายเลข OTP OTP จะถูกส่งไปเป็น SMS เข้ามือถือของ User ท่านนั้น ก็คือเบอร์มือถือเนี้ยลงทะเบียนไว้ที่ User ท่านนี้ ใส่ OTP แล้วกดปุ่ม Confirm ถ้าถูกต้องกดปุ่ม Finish แล้วค่อยไปเปิดอีเมลฉบับที่ 2 ในกรณีที่ไม่ได้รับ SMS OTP นะครับ สามารถคลิกปุ่ม New OTP ได้ แล้วก็เปิดดูที่ข้อความมือถือของท่าน หากยังไม่ได้รับอีกนะครับ ให้ตรวจสอบว่าเบอร์มือถือของ User ท่านนั้นถูกต้องไหม โดยใช้ User Admin เข้าไปตรวจสอบ แล้วก็จะได้อีเมลฉบับที่ 2 ที่แจ้งรหัสผ่านใหม่ User ท่านนั้นก็ใช้รหัสผ่านใหม่เข้าไปล็อกอิน เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่ ระบบจะบังคับเปลี่ยน password ท่านก็สามารถตั้ง password ใหม่ได้ ช่องทางติดต่อธนาคาร ในกรณีที่ใช้งานและติดปัญหานะครับ ธนาคารก็จะมีเบอร์โทรศัพท์เป็น 02 111 1144 สำหรับหน่วยงานภาครัฐให้บริการ 24 ชั่วโมง อีกหมายเลขโทรศัพท์หนึ่ง 02 111 9999 ให้บริการในวันทำการ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 19 นาฬิกา ในกรณีที่ติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้ สามารถติดต่อผ่านทางอีเมล จะเป็น cash.management@ktb.co.th หรือ cash.management@krungthai.com แจ้งรายละเอียดในส่วนของ Company ID ชื่อหน่วยงาน ชื่อผู้ติดต่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รายละเอียดของปัญหาพร้อมส่งหน้าจอนะครับมาให้ในอีเมล แล้วเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับ อันนี้ก็จบการอบรมนะครับ ในส่วนของธนาคารกรุงไทยขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่ได้ใช้บริการกับธนาคารกรุงไทย ขอบคุณครับ